สารจากสภาอาร์คทูเรียน โดยเดนิเอล สแครตัน เรื่องทฤษฎีการจำลองและความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับมัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน ในเวลานี้เราได้ร่วมมือกับสิ่งมีชีวิตและกลุ่มอื่นๆ เพื่อวางกลยุทธ์ว่าจะช่วยเหลือมนุษยชาติได้ดีที่สุดอย่างไรต่อไป เราสังเกตเห็นแนวโน้มบนดาวเคราะห์โลก และเรารู้ว่าผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ได้รับข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง และทุกสิ่งที่คุณสัมผัสเป็นเพียงภาพลวงตา การจำลอง และในขณะที่สิ่งนี้สามารถสร้างความสบายใจให้กับคนที่เคยเชื่อว่าพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการซ่อมแซมดาวเคราะห์ที่แตกสลาย แต่มีคนอื่นๆที่ไม่ต้องการข้อมูลนี้และคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ ให้เราช่วยคุณช่วยเหลือตัวเองในตอนนี้ ในขณะที่เราพิจารณาต่อไปว่าพลังงานใดที่จะส่งคุณต่อไปเพื่อช่วยให้คุณหมดหวังที่รู้สึกเกี่ยวกับทฤษฎีจำลอง คุณมีภาพยนตร์ซีรีส์ของคุณชื่อ The Matrix และในภาพยนตร์เหล่านั้นต้องมีวายร้ายหรือตัวร้ายเพื่อที่จะให้ตัวละครเอกมีบางอย่างในการต่อสู้ ดังนั้นหลายคนจึงเอาความจริงจากภาพยนตร์เรื่องนั้นไปใช้ และเชื่อว่าสิ่งที่อยู่นอกตัวพวกเขาคือตัวร้ายในเรื่องราวของพวกเขา คุณไม่ได้อยู่บนโลกเพื่อเลี้ยงปัญญาประดิษฐ์หรือรูปแบบชีวิตอื่นใด คุณเป็นคนสร้างสถานการณ์จำลอง เพราะไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว และคุณคือคนที่ได้รับประโยชน์จากการสร้างสรรค์เล็กๆน้อยๆของคุณ ดังนั้นโปรดทิ้งความคิดนั้นในตอนนี้ที่บอกว่ามีคนอื่นกำหนดสิ่งที่คุณจะประสบต่อไป มีเพียงคุณเท่านั้น และมีเพียงแหล่งที่มาหรือพระผู้สร้างเท่านั้น และทุกสิ่งทุกอย่างคือการสร้างของคุณ เพื่อให้คุณมีโอกาสได้รับประสบการณ์ที่จะช่วยให้คุณเติบโต นี่คือเรื่องจริงสำหรับคนอื่นๆในโลกความเป็นจริงของภาพลวงตาของคุณ หมายความว่าไม่มีอะไรสำคัญและไม่มีอะไรจริงหรือมันไม่ใช่ ความรู้สึกของคุณมีความสำคัญ และประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนั้นเป็นเรื่องจริง ความคิดของคุณมีความสำคัญ ความคิดของคุณสร้างขึ้น และคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณกำลังสร้างอะไรต่อไปสำหรับตัวคุณเอง และเพื่อคนอื่น คุณควรใช้พลังของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ หากความรู้ทั้งหมดนี้ไม่ทำให้คุณสรุปว่าคุณสามารถสร้างการจำลองอะไรก็ได้ที่คุณต้องการสร้าง ก็จะไม่เป็นประโยชน์กับคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจมัน ทุกอย่างเป็นเช่นนั้น และคุณจะได้สัมผัสกับทุกแง่ทุกมุมของทั้งหมด นั่นคือที่คุณต้องการสัมผัสอย่างแท้จริง ตอนนี้เราต้องการให้คุณตระหนักว่าคุณคือจิตวิญญาณของคุณจริงๆ จิตวิญญาณของคุณไม่ใช่นายหุ่นกระบอกเช่นกัน นั่นคือคุณตัดสินใจว่าคุณต้องการเกิดมาในโลกความเป็นจริงที่คุณจะมีข้อบกพร่องบางอย่าง และความท้าทายที่แน่นอน และสิ่งที่คุณรู้ว่าเป็นประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจสำหรับคุณ เพราะคุณชอบความท้าทาย ดังนั้นเมื่อคุณอาศัยอยู่ในร่างนี้ที่แสร้งทำเป็นคุณจริงๆ ตัดสินใจว่าคุณไม่ชอบความท้าทาย ใช่แล้วคุณกำลังไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และมันเป็นความท้าทายในการสร้างประสบการณ์ที่คุณต้องการ แต่ก็สนุกเช่นกัน แต่ยังทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและเข้าสู่จิตวิญญาณของคุณ ร่างกายของคุณที่จิตวิญญาณของคุณสร้างขึ้น คุณกำลังเรียกใช้แหล่งพลังงานมากขึ้น และคุณกำลังมีชีวิตในฐานะสิ่งสร้างที่เป็นการผสมผสานกัน ระหว่างสิ่งที่เป็นกายภาพและไม่ใช่กายภาพ และพลังงานสร้างสรรค์ที่คุณมีก็สนุก เมื่อนำไปใช้ เมื่อมันหวาดกลัว เมื่อมันถูกระงับ เมื่อมันถูกเพิกเฉย นั่นคือเมื่อคุณหยุดสนุกกับการสร้างของคุณ และนั่นคือเมื่อคุณสะบัก กำปั้นของคุณไปที่สวรรค์ และบอกทุกคนที่กำลังฟังว่าคุณแค่ต้องการออกจากภาพลวงตา ดังนั้นจงเล่นเกมและสนุกกับมัน เพราะคุณตัดสินใจว่านี่คือเกมที่คุณต้องการเล่นในบางจุด และคุณสามารถตัดสินใจต่อไปได้และสอดคล้องกับความจริงที่ว่าคุณเป็นใคร และคุณสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ของการร่วมสร้าง เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดย Boos Day